รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนธนาคารวัดปทุมนายกค่ะ
โรงเรียนวัดปทุมนายกจังหวัดปทุมธานีมีโครงการหนูน้อยออมทรัพย์เด็กๆออมเงินหยอดกระปุกหลังห้องเรียนทุกวันค่ะ ฝึกออมตั้งแต่ชั้นอนุบาลพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ก็หยอดกระปุกกันทุกห้องคุณครูช่วยดูแลเก็บรักษาให้
โรงเรียนธนาคารของเราเปิดในวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ
ใครเก็บมากก็เต็มกระปุกเร็วแค่กระปุกกันสนุกที่ห้องโรงเรียนธนาคารค่ะสัปดาห์ละ2 ครั้ง
โรงเรียนจะแจกกระปุกคนละใบค่ะ พอเราเลื่อนชั้นก็จะนำกระปุกนั้นไปเรื่อยๆค่ะ หยอดจนจบป.6 ค่ะ
ทุกกระปุกบรรจุความตั้งใจในการเก็บออมทุกเหรียญมีค่าในอนาคต
ช่วยปลูกฝังลักษณะนิสัยในการประหยัดและอดออมค่ะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเราก็จะได้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ
กระปุกใบน้อยช่วยสอนให้เด็กๆรู้คุณค่าแห่งการออมขอเป็นกำลังใจให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้อยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ